ก็ถึงแม้สุภาษิตไทยจะบอกเอาไว้ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม แต่ตอนนี้เนี่ยเด็กผีกลับรู้สึกว่ามันจะช้าเกินไปแล้วสำหรับการตัดสินใจอนาคตของเอริกเทนฮากเนี่ยที่ยังไม่ได้คำตอบแล้วก็ยังไม่ชัดเจนสักทีว่าจะเอายังไงกันดีทั้งๆที่ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะหลังจบนัดชิง เอฟ เอ คัพเนี่ยสรุปจะให้อยู่หรือจะปลดกี่โมงหึแล้ววันนี้ยังมีเรื่องของนักเตะหนึ่งคนที่อยากได้ค่าเหนื่อยเพิ่มซะแล้วเด็กผีไปดูกันหน่อยสิว่าเหมาะสมหรือเปล่าส่วนรายละเอียดทั้งสองข่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดเรื่องผู้จัดการทีมของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะก็มีรายงานข่าวจาก Sky Sports ออกมาเปิดเผยว่าการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายจากเซอร์จิมแรดคลิฟและอินีออสเกี่ยวกับเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็ใกล้ได้ข้อสรุปมากแล้วซึ่งคาดว่ากุนซือหัวใสวัย ห้าสิบสี่ ปีจะได้รู้อนาคตของตัวเองภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ โอ้โห ช้าเกินไป ซึ่งในตอนนี้มันก็ยังมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะถึงกรณีที่ว่าถ้าเอริกเทนฮากโดนปลดแล้วจะเอาใครมาคุมทีมแทนโดยสื่ออย่าง Independent ก็ออกมารายงานว่าแกเรธ เซาเกตกุนซือใหญ่ของทีมชาติอังกฤษเนี่ยคือตัวเลือกที่เซอร์จิมกับอินีออสชื่นชอบและให้ความสนใจที่จะทาบทามเอามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ของแมนยูตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปโอ้โหเซอร์จิมกับอินีออสเนี่ยได้ดูเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนไหมครับที่อังกฤษแพ้เนี่ยส่วนทางด้านนักข่าวคนดังในโลกฟุตบอลอย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมาบอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการพูดคุยกับโทมัสทูเคิลอีกรอบหนึ่งแล้วในสัปดาห์นี้แต่ว่าทูเคิลไม่ใช่ตัวเลือกเพียงคนเดียวในกรณีที่เอริกเทนฮากต้องออกจากแมนยูตอนนี้เชื่อเลยว่าน่าจะเหลือแค่สองนั่นก็คือเซาเกตกับทูเคิลเอาดีๆนะเซอร์จิมถ้าไม่อยากเริ่มต้นแบบโดนแฟนบอลด่าต้องเลือกให้ถูกนะเว้ยเอาจริงๆนะเด็กผีคือถ้าดูจากสถานการณ์ในฤดูกาลนี้ของแมนยูเนี่ยจากผลงานอันย่ำแย่ในลีกที่จบอันดับแปดแพ้ไปมากถึงสิบสี่นัดและไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแน่ๆถ้าจบซีซั่นแบบนี้เอริกเทนฮากโดนปลดไปตั้งนานแล้วแต่พอได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเท่านั้นแหละน่าจะทำให้ผู้บริหารเนี่ยต้องกลับไปคิดกันใหม่แต่พี่อ้นรู้สึกว่ามันช้าเกินไปก็ในเมื่อติดตามดูผลงานของเอริกเทนฮากมาครึ่งฤดูกาลแล้วนะเว้ยมีเจสันวิลค็อกเข้ามาประเมินด้วยมีเซอร์เดฟเบลฟอร์ดมือขวาของเซอร์จิมเข้ามาดูเอ่อเกือบทุกนัด มันก็ต้องได้ผลมันก็ต้องได้ข้อสรุปไปตั้งนานแล้วเปล่าวะ สองอาทิตย์หลังจบ เอฟ เอ ครับมึงยังไม่ทำอะไรกันอีกเหรอ แล้วตัวเลือกที่เหลืออยู่เนี่ยอะอย่างแกเรต เซาเกตเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะล่าสุดคุมอังกฤษแพ้ทีมอันดับเจ็ดสิบสองของโลกในเกมอุ่นเครื่องเงี้ยโอเคมันอาจจะไม่ชุดใหญ่อะแต่ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทีมชาติอังกฤษมันก็ไม่ดีนะชนะแค่เกมเดียวเออคือมีตัวดีๆขนาดนั้นแกเรต เซาเกตยังทำทีมให้เล่นดีไม่ได้เลยอ่ะเออคิดดูสิ โทมัสทูเคิลเองอะถ้าส่วนตัวพี่อ้นถ้าปลดเทนฮากเนี่ยทูเคิลอ่ะโอเคแต่ประเด็นคือมันก็แหม เอาเทนฮากก่อนไหมอ่ะดูให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยไหวไหมถ้าไม่ไหวค่อยปลดจบ ไปคุยกับทูเคิลก่อนก็ได้รอไหวไหมจ๊ะถ้ารอไหวเนี่ยเดี๋ยวผลงานเอริกเทนฮากครึ่งฤดูกาลไม่ดีปลดแน่ๆแล้วเองค่อยมาสานต่อก็ยังได้เลยอ้าวเด็กผีว่าไงมันช้าไปไหม แล้วถ้าเกิดเทนฮากโดนปลดเอาใครมาแทนดีส่วนความเคลื่อนไหวของนักเตะภายในทีมสื่ออย่างเดอะการ์เดียนก็ออกมารายงานว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมของทัพปีศาจแดงมีความต้องการที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่โดยนักเตะวัย ยี่สิบเก้า ยังมีสัญญากับทีมอีก สอง ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาได้อีก หนึ่ง ปีหลังเพิ่งต่อสัญญากันไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โหถ้าคนนี้อยากได้อะไรอ่ะให้ไปเถอะเซอร์จิมซึ่งทาง The Guardian ก็ระบุว่าบรูโน่รู้สึกว่าเขาถูกประเมินค่าต่ำเกินไปและต้องการขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับนักเตะค่าเหนื่อยแพงๆของสโมสรอย่างมาคัสแรดฟอร์ดและจาดอนซานโชโดยแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรที่จำนวน สามแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนจาดอนซานโชก็รับอยู่ราวๆ สามแสน กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์และ The Guardian ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมองว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสคือนักเตะที่ดีที่สุดของแมนยูและสโมสรก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยบรูโน่ออกจากทีมเลยสักนิดเดียวถูกต้องคนนี้ห้ามปล่อยเด็ดขาดโดยค่าเหนื่อยของบรูโน่กัปตันจอมโวยวายของเด็กผีเนี่ยปัจจุบันรับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ดูสิคนที่ทุ่มเทให้สโมสรทั้งกายและใจทั้งวิญญาณขนาดนี้ในทุกๆเกมที่ลงสนามได้ค่าเหนื่อยไม่ถึง สามแสน ปอนด์ตาย ส่วนไอ้นักเตะที่แบบ อิโลโคเคฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวก็มีเรื่องวุ่นวายนอกสนามอย่างมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็จาดอนซานโชล่อไป สามแสน กว่าโอ้โหถ้าเกิดบรูโน่ต้องการแบบนี้ ทีมผู้บริหารด้านฟุตบอลอย่าไปคิดเยอะ ให้ค่าเหนื่อยเขาไปเถอะเพิ่มมาอีก สองหมื่น ปอนด์ก็ได้ได้สักประมาณ สามแสนหนึ่ง สามแสนสอง หรือ สามแสนสาม ก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับบรูโน่เออเนี่ยนักเตะแบบนี้สมควรเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มอ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงให้เพิ่มดีไหมหรือว่าเท่าเดิมแต่เชื่อเถอะเด็กผีคิดว่าเพิ่มน่าจะดีกว่าและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะอนาคตของเอริกเทนฮากเขาว่ากันว่า ภายในสัปดาห์หน้าได้รู้กันแล้วว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ แล้วเด็กผีว่ายังไงอยากให้อยู่ต่อไหมหรือว่าเปลี่ยนดีกว่าก็คอมเมนต์เข้ามานะ ส่วนการเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มของบรูโน่ เฟร์นันเดสเด็กผีคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันใต้คลิปเลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ก็เป็นได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะครับ กับ SUZUKIEAZYDRIVE ผ่อนสบายๆในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนก็คุ้มเช่นกันนะ โดยโปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือว่าเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ